สวัสดีครับ พบกับผมครูพันธ์นะครับ ในช่อง Pongpan Chanel นะครับ หรืออีกช่องหนึ่งก็ ครูพันธ์พระเครื่องนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมได้นำวัตถุมงคลนะครับของ หลวงพ่อเพี้ยนนะครับอัคคธรรมโมนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดเกริ่นกฐินนะครับ ตำบลบ้านชีอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีของเรานั่นเองนะครับผม ก็ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะ บางเหรียญท่านผู้ชมก็เคยเห็นไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับมี เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะนำให้ผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชม FC นะครับ ติดตามรับชมกันนะครับ อ่ะมาดูกันก่อนเลยนะครับ มาดูเหรียญแรกนะครับ นี่ เหรียญนี้นะครับ ชื่อว่า เหรียญมหาลาโภ เหรียญพระคลังมหาลาโภนะครับ พระคลังมหาลาโภใช่ไหมครับด้านหลัง นี่พระคลังมหาลาโภนะครับ เป็นเหรียญที่นะครับ เป็นเหรียญเดียวนะครับที่ มีใบหน้าคล้ายกับ เหรียญแปดเหลี่ยมรุ่นแรกนะครับ ใบหน้าคล้ายกับเหรียญแปดเหลี่ยมรุ่นแรก หรือถ้าดูง่ายๆนะครับ ก็คล้ายๆกับ นี่ครับ รูปถ่ายในยุคต้นๆนะครับ เขาเรียก รุ่นยุคแรกๆนะครับ นี่ครับใบหน้าจะคล้ายกับ รูปถ่าย ใบนี้เลยนะครับ บานนี้เลยนะครับ นะครับ มาดูกันนะครับว่า เหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สักครู่นะครับ เปิดหนังสือดู ครับเหรียญนี้นะครับ จากหนังสือนะครับที่ได้ระบุไว้นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด อยู่3แบบนะครับ รุ่นนี้นะครับ แต่ว่า ก็จะมี โค้ดที่ แตกต่างออกไปนะครับ แต่โค้ดส่วนใหญ่จะเป็นโค้ดวทนะครับ แล้วก็จะมีอีกโค้ดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าโค้ดใบโพนะครับ โค้ดใบโพ อันนี้จะเป็นโค้ดวทนะครับผมตรงนี้นะครับ ตรง ด้านขวามือของเรานี่ครับ หรือซ้ายมือ ด้านซ้ายนะครับของหลวงพ่อนะครับ จะตอบโค้ดว่าวทนะครับ เหรียญนี้นะครับทำการจัดสร้างนะครับ เมื่อปี 2540 นะครับ ก็ เป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่ น่าเช่าหาบูชาเก็บไว้นะครับ สวยงามนะครับ ออกแบบได้สวยงามเลยนะครับ ก็มี ที่เห็นดูนะครับ ก็มีเนื้อ3กษัตริย์นะครับ หน้าทองแล้วก็หน้าเงินนะครับ จะมีอยู่ นะครับ เหรียญ3กษัตริย์เป็นหน้าทองแล้วก็หน้าเงินนะครับ แล้วก็ จะมีนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ เรียกว่า นะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ อันนี้เรียกว่าเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ทองแดงรมดำนะครับเหรียญนี้นะครับ ก็ เป็นเหรียญหนึ่งนะครับ มืออาจจะไม่นิ่งนะครับ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามมือนิ่งๆนะครับ นะครับ ใบหน้านะครับ เห็นหรือยังครับเอ่ย นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นองค์หลวงพ่อนะครับ ครึ่งองค์นะครับ แล้วก็เหรียญกลมนะครับ เป็นเหรียญกลมนะครับ สวยงามนะครับพลิกดูนะครับ ได้มาใหม่นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ มองเห็นไหมด้านหลังจะเขียนว่า
เริ่มเลยหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธรรมโม วัดเกริ่นกฐิน จังหวัดลพบุรีนะครับ 2,500 เอ้ย โทษทีนะครับ 25-26 ตุลาคม พ.ศ. 2540 เรียกว่าเหรียญพระคลังมหาลาโภนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมียันนะครับ ประจำองค์หลวงพ่อนะครับ แล้วก็ยันล้อมรอบนะครับ
ยันนี้อหันติโกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมอ่านยันที่เป็นอักขระเขมรไม่ถูกนะครับผมแต่ท่านผู้ชมน่าจะรู้ดีนะครับว่ายันนี้เรียกว่าอะไรครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ ว่ายันอย่างเนี้ยนะครับเขา เนี่ยครับ4ตัวนะครับ อ่านว่าอะไรนะครับ ผมก็ไม่ได้ยังขอโทษขออภัย FC นะครับว่าผมยังไม่ได้ศึกษาดูว่ายันตัวนี้อ่านว่าอะไรนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ก็ จุดที่น่าสังเกตนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะมี จุดที่น่าสนใจก็คือตรงขอบเห็นไหมครับ ขอบด้านบนตรงนี้นะครับ จะมี วงกลมๆนะครับ มีวงกลมๆนะครับ ประมาณ3วงนะครับ ดูดีๆนะครับ ผมเอียงจะเห็นนะครับ เหรียญนี้จะเลี่ยมไว้แล้วก็จะมีเงาสะท้อนหน่อยนะครับ แต่ว่าก็จะมองเห็นอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้อนาคตนะครับ ก็จะบ่งบอกถึงความแท้ความไม่แท้ของเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นจุดสังเกตหนึ่งนะครับ ความแท้ไม่แท้ก็จะสังเกตจากตรงนี้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งนะครับ ก็จะมีนะครับเห็นไหมครับ เป็นวงกลมๆตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวผมพยายามหาดูนะครับว่า จุดไหนบ้างที่พอจะเป็น บอกจุดตำแหน่งที่เป็น แท้ไม่แท้นะครับเรามาดูด้านหน้ากันใหม่นะครับ ด้านหน้านะครับ องค์หลวงพ่อนะครับ คมชัดนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผ้าแท้นะครับ จะต้องมีความคมชัดนะครับ ใบหน้าต้องคมชัดไม่บวมไม่อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ได้เลยนะครับผมนะครับ ไปดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ จะมี จุดสังเกตที่ผมพูดไว้ไหมครับดูด้านหน้านะครับ ชัดเจนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะมีรอยร้าวเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยไม่ถึงด้านหลังผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ผมก็ ชอบอยู่แล้วนะครับเหรียญไม่มีตำหนิเล็กๆน้อยๆผมไม่ซีเรียสเลยนะครับ เพราะว่าผมถือว่าบูชาพระพุทธคุณอยู่แล้วนะครับ ก็ อนาคตจะหายากนะครับ เพราะว่าเหรียญเมื่อตั้งแต่ปี 2540 นะครับ ปัจจุบันก็เริ่มหายากแล้วนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ตาม ตลาดผ้าแผงผ้าอะไรก็ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บกันนะครับ ถ้าไม่ใช่ รุ่นเก่าๆที่ เขาไป เรียกว่าเข้าไปวัดตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับ ก็จะเก็บกันไว้หมดแล้วครับผม ถ้าไม่ใช่คนรุ่นแรกๆที่เข้าไปที่วัดนะครับ ผมก็เพิ่งไปวัดเมื่อปี 2555 เองนะครับ เราก็เริ่มสะสมหลวงพ่อมานะครับ ก็บูชามาแค่เหรียญ2เหรียญนะครับ แต่ว่ามา บูชาจริงๆก็จะเป็นปี 2563 นะครับ แต่ว่าตั้งแต่ 2555 มาก็จะไปวัดแล้วก็ติดมาทีละเหรียญ2เหรียญนะครับ ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ ก็ชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบแล้วก็ รู้สึกว่านะครับ ต้องคนที่เคย บูชาหรือคนที่เคยไปกราบไหว้นะครับ ท่านจะรู้สึกถึง เขาเรียก วัดปฏิบัติของหลวงพ่อนะครับ เพราะว่าผมเคยมีรูปนะครับ รูปที่ผมเคย ไปไหว้หลวงพ่อ แล้วก็วันนั้นเอารถไปเจิมด้วยนะครับ คือหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ใครไปก็เข้าหาได้หมดนะครับ ตามที่เขา บอกกันว่าใครไปพรมน้ำมนต์กับหลวงพ่อนี่ หลวงพ่อจะยืนรอพรมน้ำมนต์นะครับ กับญาติโยมที่มาหานะครับ ญาติโยมที่มาหากันนะครับ ก็ หลวงพ่อเป็นพระที่เมตตานะครับ เมตตาแล้วก็ ลองดูนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เข้ามาสะสมนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ ก็นะครับ ฝากติดตามรับชมจากช่อง Pongpan Chanel หรือครูพันธ์พระเครื่องได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการ ศึกษาพระเครื่องนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ อคธรรมโมนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดเกริ่นกฐินนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ นำเหรียญ พระคลังมหาลาโภนะครับ มาให้ท่านผู้ชมติดตามรับชมกันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนครั้งหน้านะครับ ผมจะนำเหรียญวัตถุมงคล รุ่นไหนของหลวงพ่อนะครับ ของหลวงพ่อเพี้ยนอคธรรมโมนะครับ มาให้ท่านผู้ชมนะครับ รับชมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ